กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีผู้ชมทุกท่าน กระผมณัฐพงษ์ ฟองเขียว ครูวิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง การพัฒนาทักษะปฏิบัติ โดยวิธีการจัดการเรียนรู้ รูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต Teacher Student Demonstration ในรายวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพนักขาย เรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพด้วยวิธีการวางแผนและเทคนิคการขาย ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ สาม ห้อง สอง สาขาการตลาด วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาดังกล่าว มีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาบุคลิกภาพให้เหมาะสมกับอาชีพ จึงจำเป็นต้องมีการฝึกบุคลิกภาพ เสริมสร้างความมั่นใจกล้าแสดงออก และเมื่อจัดการเรียนการสอนไปแล้วพบว่า ผู้เรียนไม่มีความกล้าแสดงออก เมื่อฝึกการปฏิบัติขายจริง พบว่าไม่สามารถขายได้ตามเกณฑ์ที่ผู้สอนกำหนด จึงทำให้นักเรียนมีความรู้และทักษะไม่เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร และจุดประสงค์รายวิชา ผู้สอนจึงต้องทำการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาในชั้นเรียนดังกล่าว โดยใช้วิธีการจัดการเรียนการสอน รูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต ที่จะสามารถทำให้ผู้เรียนฝึกปฏิบัติได้จริง และเสริมสร้างบุคลิกภาพ และความมั่นใจในการกล้าแสดงออก และทำให้นักเรียนมีทักษะเป็นไปตามจุดมุ่งหมายของรายวิชา การวิจัยในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะปฏิบัติ โดยใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ รูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต สอง เพื่อเปรียบเทียบผลการประเมินความสามารถก่อนและหลังการพัฒนาทักษะปฏิบัติ โดยใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ รูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต และ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต ในรายวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพนักขาย เรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพด้วยวิธีการวางแผนและเทคนิคการขาย กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น วิธีการสอนโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต ตัวแปรตาม ผลการประเมินเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพด้วยวิธีการวางแผนและเทคนิคการขาย และความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อวิธีการจัดการเรียนรู้ รูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต ประชากรและกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัย คือ นักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพนักขาย ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ สาม ห้อง สอง วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โดยการเลือกแบบเจาะจงจำนวน สิบห้า คน การหาคุณภาพของเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย หนึ่ง การหาค่าดัชนีความสอดคล้องของแบบประเมินทักษะปฏิบัติจำนวน สิบ ข้อ จากผู้เชี่ยวชาญจำนวน สาม ท่าน ที่วัดความเข้าใจ ความรู้ ความจำ การวิเคราะห์ การนำไปใช้ และด้านทักษะพิสัย มีค่าดัชนีความสอดคล้องสูงกว่า ศูนย์จุดหกศูนย์ ทุกข้อ สามารถนำไปเก็บรวบรวมข้อมูลได้ การหาค่าดัชนีความสอดคล้องของแบบประเมินความพึงพอใจจำนวน สิบ ข้อ จากผู้เชี่ยวชาญจำนวน สาม ท่าน ที่วัดด้านความเที่ยงตรงของเนื้อหา มีค่าดัชนีความสอดคล้องสูงกว่า ศูนย์จุดหกศูนย์ ทุกข้อ สามารถนำไปเก็บรวบรวมข้อมูลได้ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล การเปรียบเทียบคะแนน หลังเรียนและก่อนเรียน จากการใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ รูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต พบว่านักเรียนมีคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน โดยมีคะแนนก่อนเรียนมีค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าหก และมีคะแนนหลังเรียน แปดจุดเจ็ดเก้า ผลการวิเคราะห์ข้อมูล การเก็บรวบรวมแบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียน ที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม พบว่านักเรียนส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง จำนวน สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด และเพศชายจำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดสามสาม ส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี จำนวน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ และอายุระหว่าง สิบเก้า ปีถึง ยี่สิบสอง ปี จำนวน สาม คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ และผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียน ที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต Teacher Student Demonstration โดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ย สี่จุดแปดห้า สรุปผลการวิจัย ผลการหาค่าดัชนีความสอดคล้อง หรือ ไอ โอ ซี ของแบบประเมินทักษะปฏิบัติ และแบบประเมินความพึงพอใจ จากผู้เชี่ยวชาญจำนวน สาม ท่าน พบว่ามีค่าดัชนีความสอดคล้องสูงกว่า ศูนย์จุดหกศูนย์ ทุกข้อ สามารถนำไปเก็บรวบรวมข้อมูลได้ และสอดคล้องกับสมมติฐานที่ได้กำหนดไว้ และผลการเปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน หลังจากการใช้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต พบว่าผู้เรียนมีความสามารถทักษะปฏิบัติ หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเจน และผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รูปแบบการใช้ครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต Teacher Student Demonstration โดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด นั่นแสดงให้เห็นว่าการที่ครูผู้สอนเลือกใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ รูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต ในรายวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพนักขาย ช่วยแก้ปัญหาในชั้นเรียนได้อย่างแท้จริง ส่งผลให้ผู้เรียนมีคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ซึ่งเป็นไปตามจุดมุ่งหมายของรายวิชา ข้อเสนอแนะเพื่อการต่อยอดในหน้าที่และการทำวิจัยในครั้งถัดไป หนึ่ง วิธีการจัดการเรียนการสอนควรคำนึงถึงผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง ผู้สอนควรชี้แจงรายละเอียดและขั้นตอนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างชัดเจน และ สาม ควรออกแบบวิธีการสาธิตในรูปแบบอื่นๆ ให้เหมาะสมกับรายวิชาอื่นๆ ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น การวิจัยในครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่อผู้เรียนที่ไม่มีความกล้าแสดงออก อันอาจจะส่งผลให้นักเรียนเกิดความกดดันได้ ดังนั้นผู้สอนจึงเลือกใช้วิธีการในรูปแบบครูและนักเรียนช่วยกันแสดงสาธิต เพื่อให้นักเรียนนั้นผ่อนคลายในการเรียน และให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมไปพร้อมๆกัน เพื่อลดปัญหาและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในชั้นเรียน สำหรับการนำเสนอผลงานวิจัยในครั้งนี้ กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการวิจัยในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนครูทุกๆท่าน ขอบคุณครับ